ฮะอู้มีตังค์เหรอพี่
คือมึงแทนตัวเองว่ากูกับกูมึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้นะบอก
กูพูดเองนะเฟือง มันคือ
มันดี
หัวใจไก่นะเราอยากให้ตะวันรู้ว่าเราใส่ใจอ่ะ ใส่มาซะเยอะเชียว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PraeProud Channel เย้ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรา เราก็จะมา reaction กับซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride นั่นเอง ก็คือรอมานานมาก เกือบ2 ปีได้แล้วมั้ง รู้จักเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนน่าจะบวงสรวงครั้งแรกถ้าเราจะไม่ผิดนะประมาณ ช่วงกุมภาก็ในที่สุดวันนี้เราก็ใกล้จะได้ดูกันแล้วนะคะทุกคน ถ้ายังไงเราก็ไปดู trailer กันเลยค่ะ ไป
ทุกคนจะได้เรียนรู้และปฏิบัติงานอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลาของการ train ในที่นี่
สาเหตุที่เป็นเนี่ย
หมอตะวันหล่อ
จากการที่เราพักผ่อนน้อยครับ หมอเนี่ยก็การหนักเหมือนกันนะครับ
ตายผู้หมอกวิน โอ้ยพี่ลี แก หมอกวินหล่อมากทุกคน
แล้วทำไมมึงไม่ซื้อดีๆหน่อยวะฮะ
อู้มีตังค์เหรอพี่
คือมึงแทนตัวเองว่ากูกับกูมึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้นะบอก
กูพูดเองนะเฟือง
มาสาย คราวหน้ากรุณามาราวอร์ด
ให้ตรงเวลาด้วย
แน่ดิ แค่ปี6แก่กว่าแค่ปีเดียวทำไมเป็นสั่ง
คุณนี่ไม่มีมารยาทนะครับ
อุ้ย
เอาเอสเปรสโซ่วานิลาลาเต้ grande two equal ค่ะ
อะไรนะครับผม
ฉันชอบกลิ่นนี้มากเลยดมแล้วมีความสุขที่สุด
มองคุณหมอแล้วผมก็มีความสุขนั้นนะครับ
อุ้ยน่ารัก
ไม่ชอบคุณอะไรความของคุณอะไรวะ
ช็อกโกแลตและคาเฟอีนเนี่ยช่วยให้ตื่นตัวแล้วก็ไม่ปวดหัวนะครับหมอน่าจะแฮงไม่ใช่เหรอครับ
กูเห็นไอ้หมอกนะไปส่งที่มหาลัยยังจอดก่อนถึงคณะเลยสงสัยกลัวเพื่อนรู้มั้ยว่ามีแฟนเป็นวินมอไซค์อ่ะเรียนจบปุ๊บเลิกชัวร์
หล่อดูดี smart perfect สเปคกันเลยใช่ปะ
แต่ให้ผมมาเช้าเนี่ยฝนมันไม่ตกนะไม่ท่วมหรอก
แววตาของเอกตอนเล่าถึงหมอเนี่ยนะมันเหมือนตอนที่ฉันเปิดใจให้เด็ก
ผมไม่ชอบผู้ชาย มึงกับหมอถึงขั้นไหนล่ะหมอเขามีแฟนอยู่แล้ว
จริงถาม
ถามจริง
ฉันไม่มีเวลาให้เขา
เราก็พยายามหาเวลาเพื่อที่ไปเจอเขาแล้วเว้ย
เฮ้ย
ถ้าพี่ไม่รอกระโจนโลบ้างเนี่ยพี่ก็จะพลาดโอกาสใหม่ที่ได้เรียนรู้
สวยมากทุกคน
จริงๆก็มีนะครับ
ภาพสวยอ่ะ
กำลังจะบอกเลิกหมอกใช่ไหม
ถ้าเองรู้สึกมีอารมณ์เนี่ยแสดงว่าเองคลั่งถ้ารู้สึกมีความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขนั่นแสดงว่า เองรักเขา
มันคือ
มันดีอ่ะ
หัวใจไก่นะ เราอยากให้ตะวันรู้ว่า เราใส่ใจอ่ะ ใส่มาซะเยอะเชียว กูชอบหมอเขา
มุกนี้ผ่าน มุกนี้ผ่าน
นายต้องรู้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ
แล้วแบบนี้ควรทำ
ตะวัน
หมอกับหมออ่ะโอกาส return กันสำเร็จอ่ะมันง่ายกว่าการที่วินมอเตอร์ไซค์อย่างมึงจะเป็นแฟนกับหมอเยอะเลย ถ้ามึงอยากสู้มึงลองสู้ดูสักตั้งก็ได้
โอ้โห นี่คือสิ่งที่อยากทำมากเลยการหยดกระดาษ สีรางวัลน่ารักมากทุกคน โอ้ โห ทุกคน ภาพคือสวยมากมากมากถ้าวัดจากตอน Pilot Trailer ก็คือพัฒนามาไกลมาก การแสดงของนักแสดงแต่ละคนก็คือเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนโอ้ยประทับใจอ่ะ อย่างตัวเราเป็นแฟนคลับของพระเอกอย่างคุณฟุกก็คือวินหมอก แบบเราเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนอะระหว่างตอนที่ถ่าย pilot กับตัวที่เป็นตัวถ่ายตัวจริงแล้วอะเฮ้ยทุกคนดีมากก็คือ ได้เห็นพัฒนาการความหล่อแล้วก็มุกที่ครั้งที่แล้วก็มีแต่ครั้งนี้มันแบบมันแอบน่ารักอะโอ้ยเข้ามันหัวใจไก่ให้หมอตะวันจะได้รู้ว่าผมก็ใส่ใจนะ โอ้ยน่ารักมากโอ้ยยังไม่ได้เล่าเรื่องย่อยทุกคนฟังเลย ก็คือเป็นความรักระหว่างวินหมอกกับหมอตะวัน ซึ่งทั้งสองคนอะสถานะคือต่างกันมาก วินมอไซค์กับหมอ แล้วคิดดูว่าเขาจะมาเจอกันได้ยังไง อยากรู้ว่าสิถ้างั้นก็ต้องไปดูกันในวันที่ 27 นี้แล้วนะทุกคน แล้วก็เพลงประกอบอะก็คือพี่พี่ Three Man Down เป็นคนร้องด้วยนะต้องไปฟังกันวันที่ 27 นี้รักนาย MyRide จะ on ในช่อง GMM 25 เวลา 5 ทุ่ม แล้วก็จะมี Re-run ตอนตี 1ใน WeTV ถ้าสำหรับ VIP ก็คือไม่มีโฆษณาทุกคนดูกันได้เต็มที่เลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณฟุกด้วยนะ แล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วย ถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เราจะได้ไปปรับปรุง เพราะว่ายังไงก็เป็นคลิปแรกของเรา เราก็อยากได้ feedback จากทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ งั้นก็บ๊ายบาย เย้
ฉันอยากจะหยุดหัวใจเอาไว้ที่เธอแต่ยังไม่กล้าพูดไปกลัวเธอหนีไปสุดท้ายเลยตัดสินใจส่งเพลงนี้ให้กับเธอ